สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่
สายใต้
ใช่ เป็นสายใต้ใหม่เนาะซึ่งจะอยู่ฝั่งธนนี่เราจะมาเดินตลาดกัน ซึ่งเราเลิกงานเนาะเราก็เลยมาเดินเล่นกัน ไปเดี๋ยวมาดูกัน
ของกินเยอะมากเลย
ใช่ เดี๋ยวมาดูกันว่าสายใต้ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าสายใต้วันเสาร์อะของมันจะเยอะแค่ไหน ไปเจอกัน
Never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
นี่เราก็เดินกันอยู่ที่โซนพวกขายของเนาะ
เสื้อผ้า
ใช่ ขายเสื้อผ้า
เสื้อผ้าน่ารักอ่ะ
มีเสื้อให้ดูหลาย ๆ เสื้อเลย
ส่วนทางด้านซ้ายมืออันนี้นะ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ตู้ปลา
ใช่แล้วแล้วจริงๆอะเขามีขายของมากมายเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์สัตว์อย่างเช่นเนี่ยเสื้อสัตว์ก็มีเนาะหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆของผู้ชายหรือว่าผู้หญิงก็มีสามารถมาหาซื้อได้
ใช่แล้ว มีน้องหมาด้วยดูดิ
เอ็งอะเดินนำหน้าไม่รอข้าเลย
ของเยอะมาก มีให้เลือกดูเยอะเลย ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เองเล็งไว้ไหมว่าเองอยากมาซื้ออะไร
เอออยากมากินอ่ะ
เอาเล็งของกินเหรอ ไม่ได้เล็งของซื้อเหรอ
อยากกินต้มเล้ง
โอเค ใช่ ที่นี่ต้มเล้งเด็ด เดี๋ยวพาไปกินต้มเล้ง ทำไมลีเองคนละสีอะ
นี่เอาอีกอันหนึ่งมาอยู่ไหนก็ไม่รู้
<laughs> ทำลีหาย เดี๋ยวค่อยหา
อยู่ไหน
ยังไม่รู้ มีรองเท้าด้วย นี่กระเป๋า
น่ารักเหรอ
ใช่ รองเท้าเยอะมาก
เดินข้างในกัน
ได้เดินข้างใน เขาแบ่งเป็นโซนเนาะ เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย เดี๋ยวไหน
ตรง
โอเค เฮ้ย
น่ารักไหม
นี่เขาจะดูเสื้ออีกแล้ว
อีกแล้ว
ใช่ ต้องใช้คำว่าอีกแล้วสำหรับเอง ได้ นี่เรากำลังเดินเข้าโซนของกินแหละ นี่ อ้าว แล้วไม่เดินเข้าของกินเหรอ
ข้างหน้า
โอเค ไป ไปของกินเอง
ดีก็
นี่ของกิน พอเล่นกีฬาเสร็จก็ต้องมาหาของกินใช่ไหม
เดี๋ยวของ
เดี๋ยวผอม <laughs> นี่เราก็จะมา อ๋อเขามีเลือกมีหลากหลายร้านเนาะ
แล้วเรากินอะไรอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
นี่ร้านนี้ ไปไหน
ลองเดินมาดูทางนี้
โอ้โห อะไรอะ พิซซ่าเวียดนาม เองลุยทุกซอยเลยใช่ไหมเนี่ย นี่โอ้ ไส้กรอก เดี๋ยวไม่รอเลยหิวจัด ฮะ กินเปล่า ฮะ ยำ น่าสนใจอยู่นะ
ไม่มีซุกี้ เอาข้าวไปกินร้านหนึ่ง
เป็นร้านที่เรามาสายใต้เราต้องกินทุกรอบเลยใช่ไหม
ใช่เอ๊ะไม่น่าใกล้จะ
ต้องบอกว่าแทบทุกรอบ ก็เองเป็นคนถืออะ
เลยแน่นะ
เดี๋ยวค่อยมาดู แล้วร้านที่เราจะมากินกันนี่
อยากกินนุช
นั่งริมไหม ใช่ นั่นแหละ ดูหน้าคนหิว
เออแม่งเลย
เดี๋ยวรอดูครับ เข้ามาแล้ว ขอบคุณครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วขอบคุณครับ อืม <laughs> น่ากิน สวย ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย เองแอบกินเหรอ เป็นไงบ้างครับ ร้อนไหม อร่อยไหม เปรี้ยวไหม Good job อร่อยจริง ต้องมาดูทุกครั้งเวลากินที่นี่ ต้องมากินทุกครั้งเลย ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะโอเคเจอกัน
ที่นี่คนเยอะอ่ะ
เฮ้ยหมา ไหน
มันเยอะ
ใช่
เพราะว่าอะไรหรอ
เพราะว่าจริงๆแล้วที่นี่เขามีสามารถขนส่งอะไรอะเรียกว่าขนส่งเนาะใช่เป็นขนส่งสายใต้เราสามารถขึ้นรถตู้หรือว่ารถมินิบัสไปต่างจังหวัดได้
ขนส่งสายใต้เหรอ ที่เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว เฮ้ยเจ้าของร้านน้องดิ
โม่อย่างเดียว
อันนี้ก็มาถึงเรื่องของกิน อันนี้เราเลือกไส้ไว้แล้วนะ ก่อนทำพี่เขาก็จะทำก่อนว่าเราจะเอาอะไรบ้าง มันก็จะมีขนาด 3 อัน อันนี้เราเลือกบลูเบอร์รี่
ใช่แล้วสามอันที่ว่านั้นก็คือมีไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L เนาะ
อันนี้น่ากิน
แอบกินไปแล้วหนึ่งคำ
เป็นประตู
เป็นไงลองกินกับ คล้ายๆเรียกบิงซูนะ เขาบอกว่าเป็นเอสกิโมสักอย่าง
อร่อย
หอมมากดี เราเลือกมา3ไส้ มีบลูเบอร์รี่ บราวนี่ แล้วก็โอโจ้
แต่ลีนะ
อร่อย
เปิดแล้วเลือกบันให้เลือกอันนี้เฮ้ยจะ
อร่อยจริง สำหรับวันนี้ก็จบไว้เท่านี้ใช่ไหม
ให้แล้ว
เรา มาถือว่ามาหาอะไรกินเล่นเนาะตอนกลางคืน ใครอยู่แถวฝั่งธน หรือว่าที่จะไปทางมุ่งหน้าสู่พุทธมณฑลหรือว่านครปฐมอ่ะ
ตอนกลางคืน
ก็ลองแวะมาดูเนาะ นี่ก็สายใต้
น่าจะปิดดึกอยู่นะ
ใช่ ปิดดึก อันก็
ถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยเนาะ โอเค บ๊ายบาย